สบายดีพี่น้อง กำลังทำการนับเงินพี่น้องเอ้ย สิใช้หนี้
สบายดีพี่น้อง
โทรศัพท์นะเอามาเด้อ โทรศัพท์นะเอามาติดต่อหาเจ้าหนี้นี่ จักล้านนี่แม่
แล้วก็สาม 5 ล้านอยู่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด
ห้า
แปด อันนี้ 800,000
เดี๋ยวสิให้แม่บักเทนเอาไปให้ กำลังนับเงินอยู่ อยู่ในฮ้านบ่หรืออยู่เฮือน
สิเข้าไปเบิ่งบ่อนตี้เลย
เออ ไปโลด ไปโลด
สอง สี่ หก แปด 41
ใช่
ยางนี่สิ
ใส่ยางตกไปใส่เลย
ครอบครัวลูกแปดไม่เหลือนะจ๊ะ บอกเลย
หมดตูดค่ะ ปึกหนึ่งพี่น้อง 11 ล้านนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อยู่เฮือน อยู่เฮือนนั่นน่ะ
สอง สี่ หก
ไป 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 แม่บักเทน
11 โอเค
เดี๋ยวรอแม่บักเทนมาก่อน นั่น โอนเข้ามาแล้วนี่ เอาโทรศัพท์มา
มาแล้ว
เออ บัดแล้วจังโทร เดี๋ยวป้าเทนมาก่อน เออ โทรไปโลด ให้ลาวส่งอัน QR มา โทรหาเจ้าหนี้แล้ว ฉันจะโอนให้ เสียแต่ลูกแปดเด้อ เบิ่งเด้อ หลักฐานการโอนนะพี่น้อง เพราะว่านั่งดีๆ ขาสูงนั่น เพราะว่าข้อยก็บ่อยากออกสื่อคือกัน ข้อมูลสำคัญ ก็สิอยากมาเบิ่งหลักฐาน เศร้าได้ <coughs> โทรติดเยอะ เงิน 11 ล้าน โอ้ยเนาะ จะแม่นสัตว์
คันบ่เป็นหนี้เป็นสินก็ได้ ได้มาซื้อกิน
อีกหลายปีเสือ คันแม่นให้สู้หากะเพื่อสิได้
แม่น เพื่อสิได้ส่ำนี้เนาะ
เออ นั่นส่ง QR มา เดี๋ยวก็สิโอนเงินน่ะ
โอ้ย อยู่ในห้องการบ่ คือเสียงดังแท้
เออ สิแม่น
บ่ ไม่ใช่ขี้มูกแล้วมั้ง บ่ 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 หมดโปโล
ดีใจบ่ สิได้ใช้หนี้แล้วนี่
โดย ดีใจเจ้า ขอบใจหลายเจ้า บุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นใช้หนี้แทนครอบครัวลูกแฝด
แม่น
ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง คิดเงินได้เงิน คิดคำได้คำ ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเจ้า ให้เพิ่นมีอายุ 101 พรรษาเจ้า มีสุขภาพพละมีเงิน
เออ ลูกลืมว่าอีเอื้อยก็ไปเมื่อวาน
ไป
รอแม่น้องเทนมาก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งสิโอน ส่งมาแล้ว
ยังจ้ะ
ส่งมาเด้อ คันอยากได้เงินใช้หนี้นะเด้อ เนาะแม่เนาะ
แม่น ส่งมาฮ้อนๆ เดี๋ยวเราก็แม่เทนก็มาปัจจัย
อย่าไปเสียดายเด้อเงินน่ะเด้อ ต้องดีใจ
แม่น มันวิดหนี้วิดสินเนาะ
มันวิดหนี้
หนี้บ่
งัวเฮาตั้งสี่โตก็สิได้อยู่คือเก่า
แม่น คือยังสมบัติของเฮาก็สิบ่ได้เคลื่อนเนี่ยง่าย
จะแม่นซาดเนาะสู QR มาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ส่งมาเรียบร้อย
มาแบบคำ
มันเมือน่ะไปแว่มันแม่ใหญ่เขียวเนี่ยเด้อ มื้อเมือน่ะ
เราบอกให้แว่บ่
เออ คือว่าเราสั่งไว้แล้วว่าแม่
เดี๋ยวเราสั่งเลย ใส่ QR บ่ น้องป้องปาย ฉันจะโอนเงินแล้วนะ
โทรหาเขาแล้วบ่
โทรแล้ว
เว้าแล้ว
มีหาแม่ใหญ่เขียวหาขานี่เด้ ไปแว่เพิ่น คันเฮาแล้วบ่ได้นะ บ่ คันแล้วบ่ คือคันไวตายแท้
มันก็บ่แหละ
มันก็หนีไปมื้อวานมื้อซืนมันขึ้นอยู่เลย
นี่มันก็บ่แตกเบิดดอกไข่
ผมงาม
ว่าใส่ว่าแนวใดนี่ บันทึกนี่ เดี๋ยวสิเขียนไว้เอง
ใช้หนี้ลูกแปดวันที่แล้วแหละ วันที่ 14 กุมภา ต้องหา พ.ศ.
3
13
13 เนาะแม่ เออ 13
นะ
13 กุมภา
ใช้หนี้ป้าบ่หรือเอื้อย ใส่บ่ เอื้อยหรือป้า
เอื้อย
เอื้อยเนาะ
ใช้หนี้ให้ ส่ำนี้ก็พอเนาะ ไปบ่นี่ สิไปบ่ โอเค ไปแล้ว เขาบ่ได้ให้เห็นหลักฐานแล้วสิบอก สิมาจากเบิ่งหลักฐานนำข่อยบ่ได้เด้อ
หลักฐาน ไปเอาเงินก็จน เอ้ย ส่งเงินเนี่ย สดให้เขาจนหัวยองว่าแม่ ให้แต่มันอยู่เฮือน
เออ เขาบ่อยู่เฮือนแห่งเวรเนาะ
ตอนแรกมันขึ้นปากสวรรค์
จึงรู้ว่าเธอคำตอบ
อยู่สวรรค์บ่เด่น
ไปเฮียนเด้
สมมุติจะบ่เห็นมันเนาะ
จันทร์ถึงศุกร์
เสาร์เลยลงมา
ตอนแรกมัน
แลงวันศุกร์ลงมา เสาร์บ่ได้เข้า อาทิตย์บ่ได้เข้า แลงวันอาทิตย์ละเมือบ่
โอ้โห
สวรรค์
เดี๋ยวจะได้สิโทรหาเจ้าของหนี้เด้อ มา
เบิดภารกิจแล้ว
วิดหวาน
แล้วก็เซฟไว้
มันก็เบาปานปอดพุ้นแหละ ในร่างกายเนาะ
โอ้ย
วิดหนี้วิดสิน
บ่มีหนี้บ่มีสิน
เออเว้ย
ประเสริฐเลิศล้ำ
ทุกข์ก็ทุกข์บ่มีหนี้มีสิน ทุกข์มีหนี้มีสิน กินนอนก็บ่หลับ
บ่มีก็บ่กินบาดนี้นะ
โอ้ย ดูไปเดี๋ยว
ว่าไปหาแล้วแม่เอ้ย
หาบ่ถูกบ่ทันมันก็ได้ยืม
ยืมมันก็ยืมผ่อนลงแล้วบาดนี้นะ
โอเค โทร
เพิ่นว่าพี่เพิ่นว่า อันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็บ่ได้ซอยเฮาตลอดได้ขนาด เราเว้าอะ
ก็บัดขึ้นบัดลงเนี่ยเนาะ
ใช้หนี้ให้ลูกแปดเรียบร้อยพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่าน
กราบขอบงามๆ ลูกแปด
<coughs>
ที่ซอยปลดหนี้
ปลดหนี้ ปลดหนี้
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ ขอให้รวยรวยๆ ปังๆ เด้อ
เออ
แม่เพ็ญ แม่เพ็ญ บอกเอง
ฮัลโหล เงินเข้า เงินเข้าแล้วบ่ ได้ยินบ่นี่ โดย
ได้ยิน ได้ยิน
อันเงินเข้าแล้วบ่ เข้าแล้ว
ข้อยยังบ่ได้เบิ่ง ข้อยหาก็มาแต่เวียก
อ๋อ เอาเบิ่ง เบิ่งดู
เดี๋ยว เบิ่ง ข้อยเบิ่งก่อน
ໂພດໂພເນາະ ສູລູກແປດ.
ແບັດກະຊິ ເງິນແບັດກະຊິເບິດ.
ອັນນັ້ນເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ເຫັນແລ້ວ.
ໂອເຄ ຂອບໃຈເດີ.
ແລ້ວກັນເນາະ.
ແລ້ວກັນໄດ້ບາດນີ້ ໜີ້ສິນລູກແປດນີ້.
ໂດຍ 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 ໂຊກດີເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈຄືກັນ.
ໂຊກດີຕະຫຼອດປີເດີ ຫາເງິນຫາຄຳໄປໄດ້ ສົມຄວາມປາດຖະໜາເດີ.
ສາທຸ.
ສົມພອນປາກຈະໄດ້ຄຸນ.
<coughs> ແລ້ວກະສັນຍາກະ ໃບສັນຍາ ໃບສັນຍາ.
ໃບສັນຍາ.
ໃບສັນຍານີ້ເມືອໃຫ້ເຂົາໄປເອົາເດ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປເອົາຢູ່ໃສໃບສັນຍາ?
ກະນຳເອື້ອຍນະ.
ເອື້ອຍນຳເນາະ. ຢູ່ເຮືອນ.
ເຮືອນບໍ່? ໂອເຄ ໂອເຄ.
ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງຫຼັກຖານພີ່ນ້ອງ. ເຮົາໂອນໄປຮຽບຮ້ອຍ.
ດຽວເຂົາເມືອກໍໃຫ້ເຂົາໄປເອົານຳນ້ອງບໍ່?
ເອື້ອຍ.
ໂດຍ ນຳເອື້ອຍຂ້ອຍບັດນີ້ນະ ເດີ ນຳນ້ອງຊາຍ ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ເຂົາຢູ່ບ້ານຢູ່ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ໄປເຂົາເມືອພຸ້ນແຫຼະ.
ວັນທີ 13 ເດືອນ 2.
ປະມານ
ອີກມື້ສອງມື້.
ສອງມື້ນີ້ແຫຼະ.
ເວລາ 12 ໂມງ.
ຕັ້ງແຕ່ໄປຮຽນສອງໄປເຂົ້າເລີຍ.
12 ໂມງ 53 ນາທີ 14 ວິ 11 ລ້ານກີບ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄ່າທຳນຽມ 2,000 ກີບ.
ຖາມຫາເດີ.
ຄຳອະທິບາຍ ຄອບຄົວລູກແປດ ໃຊ້ໜີ້ໃຫ້ເອື້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ຕື່ນມາກໍ
ຂອບໃຈຫຼາຍ
ໆ. ໂດຍ ຂອບໃຈຄືກັນ ເຊັ່ນກັນເດີ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ສຸຂະພາບແຂງແຮງ.
ເຊັ່ນກັນ.
ວາງ ວາງ.
ວາງ. ຄູຖາມຫາແລ້ວ ພາຮຽນສອງຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຮຽນເລີຍ.
ບໍ່ມີເງິນກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຮຽນຈັກເທື່ອລະດຽວນີ້ນະ.
ພາຮຽນສອງ.
ພາຮຽນສອງນະຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍ.
2 ອາທິດ.
ໂອ້.
ຄູຖາມຫານຳເອື້ອຍບໍ່?
ຄັນຄືສະໄໝເຈົ້ານັ້ນຖືກໄລ່ອອກແລ້ວ.
ອັນນີ້ສະໄໝນີ້ມັນເພິ່ນອະນຸໂລມ.
ຢ້ານແຕ່ບໍ່ມີນັກຮຽນເຂົ້າຊຸມື້ນີ້ ແຕ່ກີ້ໂອ້ ໄລ່ອອກເລີຍ.
ແມ່ ແມ່ເອີຍ ແມ່ຢູ່ວ່າງໆກໍຮີດໃຫ້ເຂົານະແມ່ ໃສ່ແວ່ນຮີດໂລດແມ່.
ດີໃຈບໍ່ລູກແປດ?
ດີໃຈ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ຂອບຄຸນ.
ຢ່າໄປຫາສ້າງໜີ້ໄວ້ອີກເດີ້ ບາດນີ້ເຂົາຢ້ານກູບີບຄໍສຸດຕາຍເດີ້.
ພໍແລ້ວບາດ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນຊາດເດ້. ຈະຊິບໍ່ໄດ້ພັກໄດ້ຜ່ອນ ຈະຊິບໍ່ໄດ້ຫຼັບໄດ້ນອນ ເຫັນບໍ່ນີ້.
ແລ້ວເບິ່ງກູກະຕັ້ງແຕ່ຕີ 1 ຈົນຮອດຕີ 3.
ໂອ້ຍ ຂໍໂທດແມ່.
ຈັກດ່າຈັກປ້ອຍ.
ແມ່ຍົກແຂກຈະປະເທດ.
ຍ້ອນວ່າຢາກໃຫ້ເພິ່ນ
ໂອ້ຍ
ອັນນີ້ເນາະແມ່.
ອຸດົມສົມບູນນີ້ແຫຼະ ຢາກໃຫ້
ຂອບບຸນຂອບຄຸນປ້າເຕັນ ແລ້ວກະປ້າລຸງ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນລ່ຳເພິ່ນລວຍຈ້ະ.
ສາທຸ ໃຫ້ພອນປາກ ຂໍລູກແປດໃຫ້ພອນກໍໄດ້. ແມ່ຢາກໃຫ້ມັນວິດເນາະ.
ໜີ້ຫ້ອຍໜີ້ແຂນກໍບໍ່ຄັກເນາະ. ກໍແມ່ນແຫຼະ.
ບໍ່ມີໜີ້ບໍ່ມີສິນ ກິນຫຍັງກໍກິນໂລດ ແມ່ນ ຫາຂຸດກະປູກະແປ້ງກະວ່າໄປ.
ເອົາ ບໍ່ມີໜີ້ແຂນຄໍ.
ເອີ ຈ້ຳແຈ່ວຈ້ຳໄປໜ້ອຍແມ່.
ແມ່ນ ປາແດກກະຈ້ຳ ບາຍເກືອກະກິນ.
ເອົາໄວ້ໃຫ້ລາວແມ່ຂຽວລາວໃສ່ມາມ່າ.
ເອີ.
ບັດນີ້ເມືອນັ້ນ ເອົາໃຫ້ທຸກປີທຸກເທື່ອແລ້ວແມ່.
ສັນຍານະ ປະໄວ້ໃນເຮືອນແມ່ນະ.
ໂດຍ ນ້ອງເປັນຜູ້ເກັບ.
ນ້ອງຊາຍ ເມືອກໍໄປເອົາມາໂລດ ເມືອເອົາ ເມືອເອົາໄປສົ່ງນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາມາໃຫ້ເຫັນໂລດເນາະ.
ຊິຍາກຫຍັງກັນ ມັນ ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຫຍັງດອກ ໃຊ້ແລ້ວກໍໃຊ້. ເສັດສິ້ນພາລະກິດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂອບໃຈເດີ. ໂດຍ.
ເຂົາຊິແກະໃສ່ຍານາງເດ້.
ອັນ
ແກງເຫັດ.
ທີ່ເຂົາມານະ ເຂົາກໍຊິຢ້ຳອີກເທື່ອໜຶ່ງ ທີ່ເຂົາມານະ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຕ້ອງການວ່າ ຄວາມຄິດເຂົານະ ບໍ່ໄດ້ຄິດເຖິງດອກວ່າເລື່ອງຊິໄປໃຊ້ໜີ້ນະ.
ຂາຍຖ່ານໄວ້
ໃນຄວາມຄິດຂອງເຂົານະ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຄິດເຖິງດອກວ່າ ໄມ່ຄິດເຖິງหรอกที่จะว่าจะไปใช้หนี้น่ะ ຖ້າໄປຄິດແບບນັ້ນ ເອົ້າ ຖ້າເກີດວ່າບໍ່ມີໃຜໃຫ້ເຈົ້າເດ້ສະ ເຈົ້າຊິໄດ້ຕິ? ແມ່ນລະວະ? ຖ້າໄປຄິດໄວ້ຊື່
ມັນນະບໍ່ໄດ້ຄິດດອກ.
ເອີ ຄວາມຄິດຂອງເຂົານະ ຄິດຫິວຢ່າງດຽວ ແລ້ວຢາກໃຫ້ລູກເຂົາມາກິນ ແຄ່ນັ້ນແຫຼະ.
ຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຊິວິດໜີ້ວິດສິນ.
ເອີ.
ແມ່ນ.
ລຸງກໍເລີຍຖາມວ່າມີຫຍັງແດ່ ຈົນຄ້າງຄາຕົວນັ້ນຕົວນີ້ ບໍ່ຢາກຕົວະ ເພິ່ນກໍເລີຍບອກໄປຕາມຕົງ.
ກໍເວົ້າຕົງຫັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນກໍມັກຄົນຕົງໆເດ້.
ບໍ່ໃຫ້ຕົວະ ມັກຄົນຕົວະເດ້ ເພິ່ນບໍ່ມັກຕົວະໄດ໋.
ຈະມາຕົວະບໍ່ໄດ້ບໍ່ ບາງຄົນນີ້ ໂອ້ ມັນຕົວະບໍ່ໄດ້ເນາະ ມັນຄຸ້ມຄ່າຂະໜາດນີ້ເນາະແມ່.
ແມ່ນ ມັນຕົວະບໍ່ເປັນດອກ ມັນຄຸ້ມຄ່າຕາແຈ.
ທີ່ຈິງມັນກໍບໍ່ໄດ້ຢາກບອກດອກວ່າເປັນໜີ້ ຫາກແຕ່ມັນຄຸ້ງແລ້ວມັນແບບ
ຄຸ້ມຄ່າຕາແຈ ເຂົາບໍ່ເວົ້າກໍບໍ່ໄດ້ ພັດໂຕພັດເປັນໜີ້ອີ່ຫຼີ.
ກໍເລີຍເວົ້າໃຫ້ຟັງ
ທີ່ເຖື່ອລຸງ ແກ້ໄຂໃຫ້ກໍມີ.
ວ່າເປັນໜີ້ ເປັນໜີ້ເທົ່າໃດ 10 ປາຍລ້ານ ປ້າໂທ້ ຕົກໃຈຕິເນາະ. ມັນເປັນອີ່ຫຍັງກະດອກກະເດຍແທ້ 10 ປາຍລ້ານ.
แหม อย่าไปเล่นน้ำป้าลุงเด้อค่ะ
เออ
ระวังเด้อ มันมักไปห้องน้ำ มันไป
เอาเถอะ
เอเชีย บอกเลขดูบาดนี้ บอกเลขป้าเทนดู
เร็วๆ
เร็วๆ เรียกองค์ลงมา
เรียกองค์ลงมาเดี๋ยวนี้ วันนี้วันศุกร์ วันหวยลาว
<coughs> เรียกองค์ลงมาลูก
เทนพนักอะไร
เป็นอันน่ะ เป็นหลวงพ่ออายุ 100 กว่าปี เพิ่นได้มาเกิด
เร็วๆ บอกป้าเทน
เป็นพ่อใหญ่ของอันลูกพ่อลูกแปด
เออ
บอกป้าเทน บวช กินขนมนะ
เพิ่นบวชบ่
ยังสาม
เป็นยาปู่
นิพพานคาผ้าเหลือง
นิพพานคาผ้าเหลืองบ่
โดย
ศักดิ์สิทธิ์จะได้ว่าเอาไม้
สามโตแล้วเนาะ จะได้กินขนม
อ้าว ก่อนมันสิมานี่นะ พ่อแม่มันไห้ เอื้อยเอาน้องมันไห้ มันยั่วเอาเขาว่าเซาไห้ วันจันทร์พ่อลุงก็สิมาหามันว่ะ มันบอกเขาเนาะ เบิ่งดู มันฮู้ล่วงหน้า
เออ
ว่าออกมา แม่มันแพ้กันกับองค์ของลูก องค์ของลูกแฮงกว่าเอ้ย ถามเลยมันก็บ่ตอบ
เออ มันละอำบ่เนาะ
เออ
มันละกังหั่นเด้
เร็วๆ บอกป้าเทนเร็วๆ
มันสู้กันกับองค์ของเฮาหั่นนะ
ซื้อแค่นี้ล่ะ
ลุงมีเงินหลายบ่ หลายเถอะ
เออ
ถามว่าพ่อลุงมีเงินหลายบ่ หลาย พ่อลุงขี้คร้านบ่ ขี้คร้านมันว่า
บอกมาแม่ใหญ่สิซื้ออีนาง
มาหาว่ากูขี้คร้านอีก พ่อกับแม่มึงหั่นขี้คร้าน หือ
บอกป้าเทนมาสามโตนี่ มาซื้อขนมให้กิน มันก็มาอยู่ตั้งหลายมื้อ นึ่งข้าวให้กิน บ่สิบ่
แม่น บ่สิบ่
น้อยแม่ สิบ่ตอบแทนป้าเทนบ่
อ้าว บาดนี้หวยก็มาบาด
เออ หวย
จัดไปสู่
สามโตอีหล่ะ บอกแม่ใหญ่พร้อมกับป้าเทน
ถ้าพังมันเด้อ
บอกมาเลย
เดี๋ยวสิให้อันจินจูถามดู
ถามดูอีนาง
เลขสิออกยัง
บอกเป็นตัวสัตว์ มันแปลบ่เป็น
ไว้ จินจูถามน้องนุ่น เลขสิออกยัง เอเชีย บางเทื่อมันก็ซิมได้แม่นบ่ อย่าบอกนะ มันซิมเอาเด้อ
จักความ
บ่ได้ธรรมดาได้อีนี่นะ ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ดีใจนำครอบครัวลูกแปด วิดทุกข์วิดยากไปอีกแล้วเนาะ สู่ขั้นตอนหนึ่ง คันแม่นซั่นละสุดตายสูเอ๋ย ตั้ง 11 ล้าน
บ่แค้นคอนี่ บ่แค้นคาง เบาบางไปเบิดทุกสิ่งพะแนว
อันนี้หั่นแหละ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ่อใหญ่
คิดอุกคิดอ่าง ความพ่อจะไปผูกคอตายไปละคน
หนี้เนาะ หนี้ท่วมหัวคือเพิ่นว่าน่ะ
หนี้ท่วมหัว
หนี้ท่วมหัวบ่เหงา เหาเต็มหัวบ่คันแม่
แม่
จุ่มเฮาผู้บ่มี
แม่เป็นหนี้บ่เหงา มีเหาบ่คัน
เออ นั่นแหละ แต่ว่า เอาไป จุ่มบ่มีเหานี่
เอาซิมน้องด้วย เลขสองยัง
ซิมอีนะ